เบลล่า-ราณีคลิปนี้แซ่บไฟลุก สวมเดรสแบกสูง โชว์เรียวขาอินเนอร์ร้อนแรงสุดๆ โกยยอดไลค์จากแฟนคลับ ที่ติดตามอินสตาแกรม @bellacampen ไปได้แบบถล่มทลายกันเลยทีเดียวสำหรับการเปิดโหมดเซ็กซี่ ที่ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้เห็นบ่อยๆ ของเบลล่า-ราณีแคมเปญนางเอกซุปตาร์แถวหน้าของวงการบันเทิง โดยล่าสุดโพสต์ดังกล่าวเจ้าตัวได้นำมาแชร์ให้แฟนๆได้ส่องกันนั้น เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ เบื้องหลังการถ่ายแฟชั่นให้กับนิตยสารแพรวซึ่งเผยให้เห็นหนึ่งในลุคสุดแซ่บที่งานนี้เบลล่า-ราณีขอปล่อยอินเนอร์แบบจัดเต็ม พร้อมกับโพสท่าอวดเรียวขาคู่งาม สะกดสายตา แถมเสื้อผ้าหน้าผมก็ยังเป๊ะปัง ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ซึ่งแน่นอนว่าไม่เพียงแต่คลิปวิดีโอดังกล่าว จะสร้างความฮือฮาชวนว้าวให้กับแฟนๆที่เข้ามารับชมเท่านั้น แต่ทุกคอมเมนต์ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่า โหมดนี้แม่นายเบลล่าสวยแซ่บไฟลุกจริงๆ ขอขอบคุณภาพเบลล่า-ราณีภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ